สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง วันนี้พบกับมิสวชิรานะคะ สอนวิชาศิลปะทัศนศิลป์นะคะคราวที่แล้วเราพูดถึงศิลปะที่มีอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งได้นำเสนอไว้หลายรูปแบบนะคะหลายอย่าง แต่วันนี้จะให้นักเรียนนำเอา ภาพศิลปะที่พบในชีวิตประจำวันเนี่ยมาทดลองวาดเส้นดินสอโดยไม่ต้องระบายสีนะคะ เอ่อ เราจะขอเชื่อมโยงไปยังความรู้ที่นำเสนอไว้จากภาพคราวที่แล้วคือภาพพระปรางวัดอรุณนะคะ เราจะนำภาพพระปรางวัดอรุณเนี่ยมาเป็นแนวทางในการ ใช้วาดรูป นะคะ ให้นักเรียนวาดวาดเป็น เส้นเอาดินสอวาดลงไปบนกระดาษ เอ สี่ แนวตั้งนะคะ บนกระดาษ เอ สี่ แนวตั้ง และวาดด้วยดินสอนะคะ บนกระดาษ เอ สี่ นะคะ กระดาษด้านหลังก็ได้เป็นกระดาษ เอ สี่ นะคะ โดยใช้ดินสอวาดแนวตั้งนะคะ วาดแนวตั้ง นะคะ ซึ่งแนวทางในการวาดนั้นเดี๋ยวมิตรจะนำเสนอเป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สองจะเป็นคลิปจาก YouTube สอนวาดเจดีย์โดยครูโย่นะคะ ซึ่งนักเรียน ใช้วิธีการสังเกตก่อนนะคะ ดูดูให้จบก่อนนะคะว่าครูโย่เนี่ยวาดอย่างไร นะคะ พอดูจนจบแล้วนักเรียน เก็บ คอนเซปต์คือเก็บภาพรวมของสิ่งที่นักเรียนได้เห็นนะคะ ได้สังเกตนะวาดตามความคิดของนักเรียนออกมาได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บรายละเอียดเหมือนกับที่ครูโย่วาด ซึ่ง จะเป็นการเก็บรายละเอียดที่อาจจะมากไปสำหรับนักเรียนเล็กๆป สอง นะคะ นักเรียนแค่เพียงศึกษาขั้นตอนและทดลองวาดตาม สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นแล้วออกมาเป็นภาพเจดีย์หรือปรางต่างๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปที่สองกันเลยนะคะ